ชุดใบไม้ฮะ
ใบไม้
ใบไม้ร่าเริงครับ
ใบไม้ร่าเริง
ครับ
เหมือนแบบว่าเห็นอะไรเขียวๆแล้วก็มีความสุขแล้วก็จะร้องเพลงกันร่าเริงสนุกสนาน
ถูกต้องครับ
ทำไมถึงใส่ชุดนี้ครับ
เพราะว่าโลกใบนี้มันเครียดครับก็ต้องใช้สมุนไพรตัวนี้นะฮะ
ครับผม
เวลาคนขับรถกันสมัยนี้บางคนก็กินเหล้าพอใจร้อนปุ๊บยังไงอะ
เดี๋ยวตีกัน
ตีแล้ว
ครับ
คนเมาขับชนกันเองตีกันยิงกันตายเปล่าๆ
ตียิงกันตาย
ก็อยากให้ทุกคนใช้สมุนไพรไทยดีกว่าครับ
มันดียังไงฮะไอเนี้ยพอใช้สมุนไพรตัวนี้เข้าไปแล้วเนี่ยสมมติขับรถชนกันปุ๊บ
ลงมาก็จะยิ้มร่าเริงครับ
อ๋อจะไม่โกรธไม่เคืองกัน
เผลอๆรถคันไหนมีทองหยอดรถคันไหนมีขนมชั้นก็แลกกันเพื่อความเป็นมิตรได้
อ๋อ
ถูกต้องครับ
แล้วคุณปิดหน้าปิดตาแบบนี้เนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าคุณเป็นใคร
ครับ
จะให้รางวัลกันไม่ถูกนะจะให้เปิดเผยทีหลังหรือเปล่าครับคุณตั้งใจใส่เองหรือเปล่าฮะชุดนี้
ก็ อ๋อหมาบังคับอะครับ
หมาบังคับคืออ๋อคุณก็เลี้ยงหมาอยู่ที่